แกพักผ่อน1 อาทิตย์อ่ะวันนี้มารีวิวหน่อยนะครับ กับเจ้า Wave 110i นะครับ ตัวนี้ เป็นปี 2023 นะครับ นี่ มันก็เหมือนกับ Wave 110i ทั่วๆไปนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับก็ Wave 125i ปี 2023 นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เล็กน้อย ตามมาด้วย Wave 110i ปี 2023 24 ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับก็ออกมาปลายปี 2023 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นปี 2024 นะครับ ที่แตกต่างนะครับไม่มีอะไรมากอ้าวช่างใหญ่แตกต่างอะไรบอกมา ติ๊กเกอร์แล้วมีอะไรอีก ฮะ ส่วนไมค์ยังเป็นอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าไมค์ดิจิตอลตอนนี้ไม่มีมา
เปลี่ยนสีด้านใน
นะครับ อ๋อเปลี่ยนสีด้านในเนาะนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ปัญหาอยู่นี่นะครับ นี่ ดุมหน้านะครับมานับซี่ดูสิ นับซี่ดูไม่ใช่36ซี่นะครับ เป็น32ซี่ ดุมนะครับจะเป็นคล้ายๆพวก CRF นะครับ ใช่ไหมช่าง
12ฝั่งละ12
12บวก12เป็นเท่าไหร่ครับ
3
ฮะ
ใช่ครับ28
เท่าไหร่28เนาะ28 รูนะครับ ไม่ใช่32รูนะครับ และก็ไม่ใช่36รูนะครับ นี่นะครับ เป็นดุมใหม่นะครับ ตัวนี้ เป็นของเวฟประวาน 125i นะครับ ปี 2023 นะครับ และตัวนี้ ก็เป็นเวฟ 110i ปี 2023-24 นะครับ นี่ ดุมนะครับ คล้ายกันเลยนะครับ นี่ชุดดิสชุดดุมนะครับ มาใหม่นะครับ แตกต่างนะครับจากปีเก่าๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ28 รูนะครับ รูซี่รูล้อนะครับ28 รูนะครับ ไม่ใช่32และก็ไม่ใช่36นะครับผม นะครับนี่ แบกไหมโซ่
เหมือนล้อวิบากเลย
มันเราวิบากเลยนะครับ ดุมหน้าเหมือน CRF เลยนะครับ ผม เนี่ยนะครับที่ แตกต่างนะครับจากรุ่นเก่าๆนะครับ